ำหรับภาคแรงงาน ยังคงมีการเดินหน้านะครับในการออกใบอนุญาต ทำงานสำหรับคนต่างด้าวอยู่นะครับ โดยขณะนี้เนี่ยก็มีผู้เข้าใช้ระบบแล้วนะครับกว่า หนึ่งจุดหก ล้านรายนะครับ หลังจากที่เปิดให้บริการลงทะเบียน เพื่อยื่นคำขอใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวผ่านระบบ e WorkPermit ตามโครงการจ้างแบบเอกชนผลิตใบอนุญาตทำงานให้บริการรับคำขอ และการแจ้งการทำงานของคนต่างด้าวหรือว่า outsourcing service ของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานได้มาเกือบ หนึ่ง เดือนนะครับ ก็พบว่ามีผู้เข้าใช้ระบบ e WorkPermit แล้วจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ราย โดยแบ่งกลุ่มผู้ใช้ดังนี้นะครับ คือคนต่างด้าว แปดหมื่นแปดพัน ราย นายจ้าง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ราย บริษัทนำเข้าคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศไทย สามร้อยสามสิบเอ็ด ราย ผู้ดำเนินการแทน หนึ่งหมื่นหกพัน ราย หน่วยงานรัฐและมูลนิธิอีก แปดร้อยห้าสิบห้า ราย นอกจากนี้ ยังมีคนต่างด้าวที่แจ้งเข้าระบบโดยอัตโนมัติ และมีรายชื่อเข้าไปอยู่ในฐานะ ในฐานข้อมูลของระบบ e WorkPermit นะครับ อีกมากกว่า หนึ่งล้านแปดแสน ราย นายชัยรัตน์แสงจันทร์ครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกิจการร่วมค้า Future Sky เอกชนที่รับดำเนินการนะครับ ก็ยืนยันว่าการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับคำร้อง ลงทะเบียน ตรวจสอบเอกสาร ตลอดจนเก็บอัตลักษณ์ของแรงงานต่างด้าว ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยื่นที่ไหนก็ได้ในโลก ซึ่งเมื่อยื่นคำขอและชำระค่าคำและและชำระค่ายื่นคำขอแล้ว เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบข้อมูลเอกสาร จากนั้นจึงจะแจ้งผลการพิจารณาผ่านทางอีเมล เอส เอ็ม เอส และ ไลน์ โอ เอ นะครับ และเมื่อได้รับผลการ อนุญาตทำงานก็ให้ชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาต และก็เลือกศูนย์บริการ เพื่อเข้ามาพิสูจน์ตัวตนอาทิการสแกนใบหน้าม่านตาและลายนิ้วมือ กระทั่งรับใบอนุญาตทำงานเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ โดยจุดเด่นของระบบ e WorkPermit นั้นนอกจากความทันสมัยสะดวกรวดเร็วโปร่งใสและตรวจสอบได้ สร้างความมั่นใจให้กับทุกฝ่ายนะครับ ยังสามารถช่วยลดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันหลอกลวงที่มีมายาวนานได้เป็นอย่างดี แต่ที่สำคัญ คือเอ่อผู้ยื่นคำขอเนี่ยนะครับจะต้องส่งเอกสารให้ครบถ้วน แล้วก็เป็นเอกสารไม่เท็จนะครับ อย่างเช่นใบตรวจสุขภาพ พาสปอร์ต ใบ WorkPermit สัญญาจ้างงาน มิฉะนั้นจะทำให้ขั้นตอนติดขัดได้สำหรับ นายจ้างและสถานประกอบการนะครับ ที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือว่า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ e WorkPermit ดอท ดอ จี ดอท จี โอ ดอท ที เอช Facebook ดี โอ จี e WorkPermit นะครับ หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร หนึ่งหกเก้าสี่ ครับ
เนี่ยนะคะก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ด้วยก็ได้นะคะ Facebook ก็ได้นะคะหรือว่าสายด่วนกรมจัดหางาน หนึ่งหกเก้าสี่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ